สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มีเพื่อนสมาชิกถามมาว่ากรรไกรตัดกิ่งที่มันดีๆ แข็งแรงเนี่ย พอจะมีคำแนะนำไหม พี่ยามแนะนำตัวเฟลโก้กับโอกาสเน่ไปแต่ราคามันแรงไป ครั้นจะไปดูกรรไกรตัดกิ่งราคาไม่แพง พวก สองสามร้อย ปรากฏว่ามันก็ใช้งานไม่ทนจริงๆ เพราะว่าเวลาเราใช้งานนะครับ ค่อนข้างจะสมบุกสมบันกับมัน พอไอ้ตัวที่ใช้งานไม่ทนเนี่ยบางทีใช้งานไปนะ กลไกชำรุดใบบิน ไม่ทนอ่ะ พอจะเอาของทนทน ถ้าเกิดในความคิดพี่ยามนะ ลองไปดูในเพจที่เขาเอาของญี่ปุ่นมือสองมาขาย คราวนี้มาดูตัวนี้ก่อนที่เอามาเป็นตัวอย่างวันนี้ยี่ห้อเป็นภาษาญี่ปุ่น ยิงลงไปบนใบมีดเลย แต่พี่ยามอ่านไม่ออกก็เป็นยี่ห้ออะไรนะ ที่พี่ยามชอบนะ ตัวด้ามมันเนี่ยเป็นเหล็กหล่อ ความรู้สึกโหแข็งแรงกระชับมือมากๆเลย ตัวกลไกการล็อกจะเป็นลักษณะของการยึดสลักเหล็กเข้าไป แต่เราก็ล็อกอย่างนี้ มันก็เป็นการเพิ่ม safety ให้กับเรา กลไกสปริงจะเป็นลักษณะของสปริงคล้ายๆเข็มกลัดของเราเนาะที่หนีบเข้าออก สอดเข้าไปในรูนี่ กลไกการยึดเป็นน็อตหกเหลี่ยม แข็งแรงที่สำคัญนะ โครงสร้างของใบ อันนี้เป็นกรรไกรสองคมคือข้างบนหนึ่งคม ข้างล่างก็เป็นคมเหมือนกัน แต่หลักๆเนี่ยคมบนจะเป็นตัวตัด ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ความหนาของตัวใบ ปกติเนี่ยถ้าเราไปซื้อกรรไกรของใหม่ๆ ที่ราคาไม่แพงเนี่ยใบมันจะไม่ใช่เหล็กหนาๆแบบนี้ มันจะเป็นเหล็กที่บางกว่านี้ แต่เขาก็เคลมนะว่าสามารถจะตัดกิ่งที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เซนได้ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันดีกว่า วันนี้มีกิ่งไม่รู้กิ่งอะไรไม่รู้ พี่ยามไปดูในสวนแล้วมันเขาตัดออกมาทิ้งมาเลยเอาเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็ประมาณสองเซนเหมือนกันนะครับ ตัดเป็นหนึ่งอันละนี่ไหมอันนี้คือรอยในการตัด เวลาเราตัดเนี่ยรอยคมกริบเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่ยามมักจะใช้เป็นข้อสังเกตในการที่เราทดสอบกรรไกรตัดกิ่งหลายๆครั้งเนี่ยคือเวลาเราตัดเนี่ยถึงแม้ว่าไม้จะแข็งกิ่งจะหนาเนี่ยตัวใบเนี่ยจะต้องไม่พลิกหรือจะต้องไม่อ่อนตัว เพราะถ้ามันอ่อนตัวเนี่ยมันจะเกิดการพลิกตัดแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าตรงขอบเนี่ยจะมีลักษณะรอยช้ำๆ ถ้าเกิดเราไปตัดพวกกิ่งทุเรียนกิ่งเงาะที่เราไม่ต้องการให้มันช้ำใช่ไหมถ้าเราใช้กรรไกรที่มันออกแบบไม่ดีอ่ะมีโอกาสช้ำได้ แต่ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับ อืมนี่นะครับ กิ่งขนาดใหญ่ทีเดียว ออกมาค่อนข้างจะประทับใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองตัดกิ่งเล็กๆ อืมการตัดกิ่งไม้นะครับถ้าเราตัดตรงๆเนี่ยมันจะตัดยากนะครับเทคนิคการตัดพี่ยามแนะนำว่าตัดเฉียงๆเนี่ยนะครับ จะทำให้การตัดง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกรรไกรตัดกิ่งญี่ปุ่นมือสองสำหรับใครที่อยากจะได้เครื่องมือช่างที่มาใช้ในสวนราคาไม่แพงนะครับลองแวะเวียนไปเยี่ยมชมเดี๋ยวนี้มีหลายเพจที่เอามาขายมากเลยเลือกของดีๆมาใช้งานหัวใจสำคัญของเครื่องมือช่างหรือว่าเครื่องมือการเกษตรใช้ในสวนเนี่ยนะครับ หนึ่งเลือกของที่มีคุณภาพดีสอง พอใช้งานเสร็จแล้วต้องมีการบำรุงรักษาทำความสะอาดหยอดน้ำมัน พวกอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะใช้งานได้คุ้มค่าอยู่กับเราได้อย่างยาวนานขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ